ชอบตรงข้าวมากเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามที่นี่นะคะ
เรามานี่นะคะร้าน มีนามีข้าวนะคะ เปิดทุกวันนะคะ โอ้ นี่นะคะทางเข้านะคะ
สแกน
สแกนจ้ะ
มั่วจะเป็นชาเลย
ร้านอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
โอ้โหตะลิงปิงสักลูกนะ
น่ากิน <laughs> บอกว่าน่าจะนี่ไง ไก่ทอดข้าวพอง
นี่นะคะ
แกงชะพูปูปลาทอดยำตะไคร้
เมนูแนะนำนะคะ
สั่งให้หมด มะยงชิด
เหนียว
ป๊าป๊าโดนแน่ข้าวเหนียวมะม่วงไม่รอด
โดนป้าสิ
ไหนอ่ะ ไหนข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้โหรีบเลย จ้ะ มิชลิน
ข้าวเหนียว
ข้าว อันนี้นะคะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ
พิง นม เนี่ยพิงมิวเนี่ยพิงมิว
เขามีความเด่นเรื่องข้าวนะคะ
นมชมพูพิงมิว ชมพูมิวอะ
นี่นะคะเมนูเขา
กล่องแค่
5 บาท 5 บาท เหลือเล่น65 บาท
อันนี้เป็นแบบ เครื่องดื่มนะคะอันนี้เป็น
นี่ไอติมดอด เนี่ยไอติมดอดไอติมดอดเต็มเลย
โอเค นี่นะคะ
เบลลี่
อาหารเขาชอบตรงข้าวมากเลยนะคะ นี่น้ำพริกนะคะน้ำพริก นี่สาวน้อยผู้กินข้าว5สี เธอทะลวงไปทุกสีแล้วนะคะตอนนี้
ประเทศไทยจงเจริญ
ประเทศไทยสันติภาพจงบังเกิด อันนี้คือยำ
เขาคืนไม่ได้อยู่แล้วลูก
สาลีดอยนะคะ
ใช่หมด
นี่
เออต้าจะกินอันไหน ป๊าป๊าจะกินอันนี้ไงป้าต้า
อันนี้แดงโซดานะคะมีลูก
คำ
ไม่ใช่ลูกอะไรนะ
ลูกพีช เอ้ย
ชมพู่เล็ก อันนี้เป็นมิ้นท์ปั่นนะคะนมมิ้นท์ปั่นชิมสิคะ ชิมสิคะลูก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มันไม่ใช่รถ
<laughs> แตวมันไม่ใช่ร้อนนะคะ มันไม่ใช่ร้อน
ว่าไม่ตักมันขึ้น ทำไม
แกงเลียงนะคะ
โอ้อะไรงง
ข้าวกินไปแล้วนะคะ นี่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อ้าวทดลองเลยค่ะ อันนี้เป็นไอติมทอดนะคะ แล้วพี่ตอนคือข้าวผัดหมู
แต่อีกอันหนึ่งอะทอง
ถ้าใครอยากกินข้าวห้า ก็อย่าลืมมาที่ร้านนี้นะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย